สวัสดีค่ะ พบกับช่องแอ๋ว ชาแนลอีกคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ก็มีแนวทางมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าเนาะค่ะ เป็นแนวทางลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 1 เดือน 7 2564 เนาะค่ะเนาะ ก่อนที่จะไปรับชมก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้ง เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันเนาะค่ะเนาะ ก่อนอื่นเฮาก็มาเบิ่งผลสรุปของวันที่ 28 เดือน 6 เนาะค่ะเนาะ ผลสรุปก็แอดก็จะให้เป็นชุดเด่นรูดวิ่งเนาะค่ะ 3692 เนาะค่ะเนาะ ผลที่ออกเนาะค่ะ ผลที่ออก 800118 เนาะค่ะเนาะ ชุดเด่นรูดวิ่งกะหลุดนะจ๊ะพี่น้องจ้า หลุดเนาะ บ่มีเข้าจักโตเลย กะขอโทษขออภัยหลายๆ เนาะค่ะ ชุดเด่นรูดวิ่งนี่ปกติให้มาก็จะเข้าทุกรอบเนาะค่ะ เข้าทุกรอบ บ่สองโตกะสามโต หรือโตหนึ่งอยู่ในรอบสี่โตนี่เนาะค่ะเนาะ กะขอโทษขออภัยหลายๆ เนาะค่ะเนาะ กะเป็นแค่แนวทางเนาะค่ะ มีเข้ามีหลุดกะขอโทษขออภัยเนาะค่ะเนาะ แต่กะมาเข้าของคลิปที่สองเนาะค่ะ คลิปที่สองโค้งสุดท้ายเนาะ โค้งสุดท้ายให้เป็นสามโต สี่โต แล้วก็สองตัวบนล่างเนาะค่ะเนาะ กะมาเข้าบนเนาะค่ะ บนตัวกลับเนาะ 81 เนาะค่ะ 81 ตัวที่แอดมักพอดีเลยเนาะค่ะเนาะ ก็ยินดีกับผู้โชคดีเนาะค่ะ ก็ขอแสดงความเสียใจกับผู้ที่บ่โชคดี ก็ขอโทษขออภัยหลายๆ ที่ตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเรามาตามต่อกันงวดประจำวันที่ 1 เนาะจ้ะ เดือน 7 2564 เนาะค่ะเนาะ 1 เดือน 7 2564 เนาะค่ะเนาะ แนวทางลาวพัฒนาเนาะค่ะเนาะ พัฒนาให้เป็นชุดเด่นรูดวิ่งเนาะค่ะ เด่นรูดวิ่ง เด่นรูดวิ่ง รอบนี้ก็จะให้เป็น 5810 เนาะค่ะเนาะ 5810 ตัวที่ให้เด่นก็จะเป็น 5 เนาะค่ะเนาะ ให้ 5 เนาะ 8 กับ 1 กับ 0 เป็นตัวรองเนาะค่ะเนาะ สองตัวบนล่าง สองตัวบนล่าง 50 53 56 80 83 86 10 13 16 ส่วนชุดกันเนาะค่ะ ชุดกันจะให้เป็น55เนาะค่ะ 55 25 12 85เนาะ 85ไปกลับทุกครั้งเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ ไปกลับทุกครั้ง ไปกลับ แอดก็จะเลือกตัวที่แอดมักให้เนาะค่ะเนาะ 50 53 13 85เนาะค่ะ ตัวที่แอดมักเนาะค่ะ ถ้ามักถ้าชอบคือกันก็จดไว้แคปไว้เนาะจ้ะพี่น้องจ้า ถ้าบ่มักก็สามารถเลื่อนผ่านได้ก็บ่ว่ากันเนาะค่ะ แนวทางก็จะมีเข้ามีหลุดก็ขอโทษขออภัยเนาะค่ะเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งเนาะค่ะ สุดท้ายก็ขอให้พี่น้องโชคดีเนาะค่ะ ร่ำๆรวยๆเนาะค่ะ มีโชคมีลาภกันสู่ผู้สู่คน สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะค่ะเนาะ ก่อนสิออกไปก็ซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้า พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ